ว่านะพี่หนุ่ม
เออ
หนุ่มจะเข้าไม่เฮียงเหรอ
ใครใครมาบ้างนะลูก
มีปู่ปู่ย่า
มีปู่ลิน
ใช่
แล้วก็ ย่าบุญธง
ใช่
แล้วก็พี่หนุ่มใช่ไหมลูก
ครับแล้วก็ถุงเงิน
เออแล้วก็ถุงเงินมาด้วยกัน
ครับ
สี่คน
เออ
อ๋อ
ครับ
ย่าพาพี่หนุ่มมาหาถุงเงินเหรอ
แล้ว มาหาไม่เฮียง
โอ้พามาหาไม่เฮียง
ครับ
เออ ให้ให้ให้ถุงเงินพามา
พี่หนุ่มก็จะติดไม่เฮียงครับ
อืม
ผมไม่เฮียงเป็นหน้ายังไง
อืม
ย่าก็เลยพามา
เออ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะ ไปพูดอะไรกับพ่อไหวอ่ะจะรู้เรื่องกันไหมล่ะ
ฮะ
พี่หนุ่มถาม
เออ พี่หนุ่มถาม
หนุ่มบอกว่า แล้วพี่หนุ่มถามย่า ถ้าไม่พูดพ่อไหวจะพูดยังไงล่ะพ่อไหวเขาก็เป็นคนเราเป็นผีอ่ะ
เออ เออ
พี่หนุ่มพูดอย่างนี้เอ้า ได้สิขนาด ผมมันยังเข้าไม่เฮียงก็ยังคุยกับพ่อไหวพูดเลย
เออ
เขาพูดกับผมเงินเข้าไม่เฮียงก็ยังคุยกับพ่อไหวเลย
อืม
ไปไหมล่ะจะคุยกับพ่อไหวใช่ไหมล่ะ
อืม
ย่าถามพี่ หนุ่มอ่ะ
อืม
พี่หนุ่มบอกว่าอะไร มาเห็นไม่เฮียงตัวนิดเดียวพี่จะเข้าได้เหรอ
เออ
ไม่เฮียงตัวนิดเดียวพี่หนุ่มก็ฉลาดบ้างสิ หนุ่มก็ทำตัวเล็กๆได้นี่
เออ
ไม่ทำอะไรตัวใหญ่ไม่ก็ไม่ได้ตัวเองก็ทำตัวเล็กๆสิตัวเองมีอะไรไหมล่ะ
เออ
มันยังตัวเล็กๆยังเข้าได้เลยพี่เฮียงไม่เห็นเหนื่อยเลย
อืม
พี่หนุ่มก็ทำตัวเล็กๆสิเห็นไหมบ้านนั้นยังเข้าได้เลย
เออ
โง่พี่หนุ่ม
เออ
ทำอะไรให้สอนหนูได้
เออ แล้วแล้วถุงเงินถามพี่หนุ่มไหมลูกว่าเอ่อที่เอ่อตอนที่พี่หนุ่มตายแล้วพี่หนุ่มไปอยู่ไหน
พี่หนุ่มเขาก็อยู่บ้านอยู่ เขาบอกเขาอยู่บ้านอยู่
โอ้อยู่บ้านอยู่กับพี่ปิ่นนั่นแหละลูก
ครับก็อยู่ พี่คนหนึ่งอ่ะ
เออ
ใช่ไปอยู่กับคนนั้น ก็อยู่คนนั้นแหละแล้วก็
อืม เออ
ไม่อยู่แค่ไม่กี่วันเขาไปอยู่วัดนะมีคนพาไปอยู่วัด
อ๋อ
ผมเงินไม่ได้อยู่ ผมเงินบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านนานหรอกพี่หนุ่มบอก
อืม
เขาก็พาไปอยู่วัดเลย
อืม
ว่าถึงเวลาเขาก็พาไป
อ๋อ
พาไปเพิ่งเพิ่งกลับมาไม่นานนะ
อืม
เขาพาไปนานด้วยเป็นขึ้นสวรรค์ไปดูนู่นดูนี่
เออ
ว่ามันเป็นทำอะไรบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องดูนะพ่อนะไม่ใช่ว่าเขาจะให้มาง่ายๆนะ
เหรอ
นะ
อืม
ผมไปเห็นหมดแล้วพ่อ
โอ้ถุงถุงเงินตามไปดูหรือยังลูกว่าพี่หนุ่มอยู่ตรงไหน
ไป ไปดูแล้วพี่หนุ่มเขาอยู่วัด
เออ พี่หนุ่มอยู่วัด
พี่หนุ่มเขาอยู่วัด
อ๋อ
เขาบอกว่าผมอยู่วัดย่าพูดกับย่ากับปู่นะปู่ถามบอกหนุ่มไปอยู่ที่ไหนลูกอยู่กับแม่เหรอ
อืม
ผมอยู่วัดครับ แม่เขามีผัวใหม่แล้วนี่ พี่หนุ่มบอก
อืม
มีผัวใหม่ก็อยู่กับผัวใหม่เขานะพ่อ
อืม
บอกปู่นะ
เออ
ไม่ถึงเขาไหวหรอกเขาไม่เคยถาม
โอ้แม่แม่พี่หนุ่มก็มีผัวใหม่ละ
ครับ
โอ้
มีผัวใหม่นะ
อืม
เห็นว่าพี่หนุ่มบอกเขามีผัวใหม่แล้ว
โอ้
พ่อก็บอกปู่อย่างนี้ผมนี่นะพ่อนะ
อืม
ผมไม่ได้ยิน แล้วทีนี้พ่อก็บอกว่าเราก็มีลูกกับผมแล้ว
เออ
ก็มีลูกกับผัวใหม่แล้วนะ
อะไรอ
พ่อผมก็อยู่วัด ผมไม่มีทางไปไหน
อืม
ผม
อืม
ไปก็ไม่มีหาพ่อไหนก็ไม่เห็นสักที
อืม
ตอนพูดกับปู่อย่างนี้ ผมเชื่อผมขาดหมดแล้วที่พ่อให้ผมก็มีตัวเอง
อืม ถุงเงินพูดดังๆหน่อยลูกพ่อไม่ได้ยิน
พี่หนุ่มก็เล่าให้ปู่ฟังตรงนั้นก็ฟัง
อ๋อ อืม
ไม่รู้หรอกต้องคุยกับพี่หนุ่มเองอะ
อืม
พี่หนุ่มคุยอะไรผมก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ
พ่อต้องคุยกับพี่หนุ่มเอง
อ๋อ
ผมก็จะคุยกับพ่อนะก็คิดถึงพ่อนะพ่อนะ
โอ้พ่อก็คิดถึงพี่หนุ่มเหมือนกันกำลังก็คิดถึงถุงเงินนั่นแหละคิดถึงหมดทุกคนนะลูกปู่ย่าพ่อก็คิดถึง
ถ้าเกิดไม่เฮียงเป็นอะไรขึ้นมานะ
เออ
ผมโดนตายแน่นะพ่อนะ
เออ
อืมทำไมดีก็ไม่เฮียงไม่สบายขึ้นมา
อืม เออ
ผมตายกับไม่เฮียงเลยนะพ่อนะ
อืมก็ต้องให้เอ่อไม่เฮียงเอ่ออย่าให้แม่เฮียงป่วยอย่าให้แม่เฮียงเป็นอะไรที่ลูกถุงเงินก็จะได้สัมผัสเข้าร่างแม่เฮียงคุยกับพ่อบ่อยๆแล้วก็พี่หนุ่มมาพี่หนุ่ยก็พี่หนุ่มก็จะคุยกับพ่อ แล้วก็เอ่อทั้งปู่ทั้งย่าด้วยเอ่อเราจะได้สื่อสารกันได้นะลูก
อืม
เดี๋ยวนี้เรา
ต้องรักไม่เฮียงนะ
อืม
พ่อต้องรักไม่เฮียงนะพ่อไม่เฮียงไม่สบายนะ
อืม อืมอืมอืม
ผมก็ไม่เฮียงเป็นอะไรขึ้นมาผม
อืม
มันตายแน่
อืม
ไม่อยู่หรอกมันไม่อยู่เลยถึงนะว่าผมเงินโกรธมากเลยนะพ่อ
อืม แล้วแล้วพี่หนุ่มจะคุยกับพ่อไหมลูก
อืม คุยครับ
อืม พี่หนุ่มจะลงล่างไม่เฮียงได้ไหมล่ะ
ไม่ยังคนเล็กหนุ่มบอก เฮียอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
เฮียอนุญาตให้พี่หนุ่มเข้าร่างเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
บอกเขายังไม่อาบน้ำอ่ะ
อืม
ยังตัวเหม็นอยู่นะ
อืม
เฮียก็ต้องอาบน้ำ
ไม่ยังอาบน้ำบ่ลูก
ไม่เฮียก็จะไปอาบน้ำ
โอ้ไม่ยังจะไปอาบน้ำ
พ่อก็โทรมาได้ไหมล่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไอ้คุยก่อนลูกมันยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
ไปคุย
พ่อกำลังคุยกับถุงเงินอยู่เดี๋ยวพ่อจะคุยกับแม่เฮียงกับคุยกับพี่หนุ่มทีหลัง
พ่อพ่อมันไหนนะ
เออแล้วถุงเงินทำไมเลขงวดที่แล้วทำไมพลาดลูก
อืมเพราะเงินคนถามเยอะผมให้เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยเขาบอกว่าเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนสมน้ำหน้า
เออ
บอกไม่ฟังเป็นไงล่ะ
เออ
เขาบอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผมจะบอกสิบสี่สิบห้า
เออก็วันนั้นทำไมถุงเงินไม่บอกพ่อสิบสี่สิบ เนี่ยลูก
ก็บอกแล้วไงพ่อบอกว่าจะเปลี่ยนอะไรผมเงินพูดกับสิบห้าเลย
เออถุงเงินก็บอกสิบห้าอย่างเดียวอ่ะทำไมบอกสิบสี่ด้วยลูก
ผมมันไม่พูดเลย ถุงเงินจะพูดแล้วพ่อบอก ขัดถุงเงินทำไม
โอ้ อืม
ก็ผมก็บอกว่าสิบห้าพ่อ
อืม
อะไรสิบห้าสิบสี่สิบสามก็ต้องบอกไปแล้วนะ
อืม เออ
พ่อพ่อก็ไม่ฟังถุงเงินยังไงบอกว่าอย่าคุยถุงเงินบ่อย
เอาเลย อืม พ่อก็ไม่อยากจะให้คุยกับเอฟซี
ยังไงบอกว่าลูกเปลี่ยนให้เปลี่ยนยังไง
บ่อยเพราะว่าสมาธิจะไม่นิ่งอ่ะ
ไม่อยู่แล้วแหละ
อืม
คุณพูดให้ถึงเงินหงุดหงิด
อืม
ถ้าหงุดหงิดทุกโกรธบ่อยๆนะผมไม่ให้ออกเลย
อืมก็ถุงเงินไปกองสลากวันนั้นบอกว่ากองสลากเปลี่ยนเลขอ่ะถุงเงินก็ได้
ใช่ก็ถึงเงินเปลี่ยนไง
เออ
เขาบอกว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ฟังกันเป็นยังไง
เออ
เสียเงินกันเยอะไหมล่ะสมน้ำหน้าดีจัง
โอ้ยสมน้ำหน้าพ่ออีกที่เสียเงินเยอะอะ
อืมเป็นไงล่ะ
อืม
ไม่ต้องเป็นไงพ่อน่ะ
เออ
พูดไม่ฟังเลย
เออ
พี่เฮียพูดก็ไม่ฟัง
อืม
เป็นไงบอกพี่พี่หนุ่มฟังสิพูดพ่อพูดอะไร
เออ อืมพ่อก็ไม่รู้ว่าโอ้ถ้าถ้าเปลี่ยนเออก็วันนั้นก็
บอกว่าเรียกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนไม่เคยฟัง
เออ
ไม่ฟังไม่ถามเหตุผลอะไรเลย
เออ
มีแต่พูด
เออก็วันนั้นก็เออมันก็ซื้อกันเยอะแล้วเนาะลูกเนาะสิบหกเนาะ
ก็บอกไปไงแต่ซื้อก็ซื้อตัวเก่าไปเลยก็บอกไปแล้วไง
อืม เออ
เป็นไงอ่ะก็บอกแล้วไง
อ๋อเออ เออ
ก็บอกจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนให้
อืม โอ้ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรกๆเลยลูกเปลี่ยนว่าเปลี่ยน
ถ้าไม่เปลี่ยนตรงแรกเลยมันก็บอกมันได้ตัวนั้นมา
อืม
เพิ่งได้จะให้เปลี่ยนตัวนั้นแรกๆล่ะ
อืม
บอกมันเปลี่ยนแรกๆก็จะเปลี่ยนแรกๆให้นี่มันเพิ่งมา
อ๋อมันเพิ่งมา
เข้าใจไหมวันนั้นเพิ่งมาเราจะเปลี่ยนให้นะ
โอ
ก็ยังไป้ซื้อกันได้
อืม
มันได้ไหมล่ะตอนนี้นะมันได้ไหม
เออเนาะ มันไม่ได้จริงนะลูกเนาะ
อืม
อืม
กวนโมโหจัง
โอ้ โหโมโห เอาคน
พี่หนุ่มไม่ต้องหัวเราะถุงเงินหรอกนะ
เออ แล้วงวดนี้
คือพ่อพี่หนุ่มแหละ
แล้วงวดนี้จะเปลี่ยนไหมลูก มีเลขจะเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องถามถุงเงินบ่อยถุงเงินให้เอง
อืม
จะคุยกับพี่หนุ่มหน่อย
เออ ได้คุยกับพี่หนุ่ม
พี่ยังไม่อาบน้ำก่อนไม่ยังไม่อาบน้ำเลยไม่ยังบอกพี่หนุ่ม
โอ้ให้เมียอาบน้ำก่อนใช่ไหมลูก
ครับแล้วก็ค่อยโทรมา
อืม เออเออ
ประมาณยี่สิบนาทีน่ะ
โอ้ วันยี่สิบ
รู้ป่ะนะประมาณยี่สิบนะ
หืม
เขาจำได้ไหมประมาณยี่สิบนะ
ประมาณยี่สิบ
ใช่
อ๋อ ให้พ่อรอยี่สิบนาทีเลยลูก
ครับ
โอ้
เออไม่ยังจะอาบน้ำสิไม่ยังอาบน้ำนานเลยนะ
เออ
ถุงเงินถ้าโทรศัพท์นะไม่ยังไม่อยู่นะโทรศัพ้ท์มา
โอ อืมอืม
ด้วย ของพี่หัวโลกถุงเงิน
เออ เดี๋ยวแม่เฮียงออกมาแล้วพ่อจะได้คุยกับพี่หนุ่มใช่ไหมลูก
ครับ
อืมได้คุยกับย่าใช่ไหม
ไม่ยังอาบน้ำก่อนนะครับ
อืม อืม
ใช่ใช่
อ่ะ
รู้ไหมพี่หนุ่มเขาพูดลาวอะไรไม่รู้
เออ
ฟังไม่รู้เรื่อง
แล้ว เอาถุงเงินฟังพี่หนุ่มไม่รู้เรื่องเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่พี่หนุ่มพูดอะไรอะไรกับย่าน่ะกับปู่นะพูดไม่รู้เรื่องเลยพ่อ
เหรอ
ถุงเงินพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อ พี่หนุ่มก็พูดอีสานนี่ลูกเขาก็เป็นคนอีสานนะ
ฟังพี่หนุ่มพูดไม่รู้เรื่อง โอ้ ใช่พูดอย่างนั้นเหมือนกับย่าปู่เลย
เออ
ถุงเงินก็พูดไม่รู้เรื่อง
เออพูดกับเหมือนกันนะลูกภาษาเดียวกัน
ฟังฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อ
ต้องพูดไทยสิถึงมันจะรู้นะ
โอ้ถุงเงินน่ะเออชอบพูดไทยถึงฟังจะรู้เรื่อง
ใช่ ใช่ครับว่าหนู
อืม
พูดไทยแล้วนะ
อืม
พูดอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่ยังก็พูดกับพ่อไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
อ๋อ อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถุงเงินฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องเลยลูก
อืมไม่รู้นะ
อืม
ฟังแล้วก็จะหูออกแล้วนะ
เออ
อืม
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเอ่อรอยี่สิบนาทีแล้วลูกเดี๋ยวพ่อจะโทรไปหาแม่เฮียงแล้วลูกเนาะอืมครับผมเอา
ครับ ไม่ยังอาบน้ำก่อนครับบ๊ายบาย
ครับผมนะบ๊ายบายลูก
ครับครับ